สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผมจำทุกท่านเข้าสู่ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานฮะ ไม่ได้ ทำคลิปเลยครับช่วงนี้ เนื่องจากว่าอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพอยู่นะครับ <laughs> พอดีวันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ แต่ได้รับ สายฉุกเฉินเข้ามาขอความช่วยเหลือนะครับผม ก็เลยจะต้องออกไปดูรถให้ลูกค้านี่ครับ อุปกรณ์ที่จะเตรียมไปก็มีนี่ครับ มีสายพ่วงแบตเตอรี่แล้วก็เครื่องมือติดไปด้วยนิดหน่อย นะครับ เราจะไปดูกันว่ารถลูกค้านี่ สาเหตุการ ที่ว่ามันสตาร์ทไม่ติดเกิดจากอะไรนะครับผม เราจะไปดูกันเลย ซึ่ง การเช็คเบื้องต้นนี่ผมก็พอทำได้นะ แต่ว่าถ้ามันหนัก หนาสาหัสสากรรจริงๆก็ต้องใช้รถยกแล้วครับ ใช้รถยกรถสไลด์แหละวันนี้เพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับ ฝนตกด้วยครับ กรุงเทพฝนตกหนักมากตอนนี้ โอ้ย รถก็จะไปซ่อมให้ลูกค้า ฝนก็ดันตกลงมาอย่างแรงเลยตอนนี้ บรรยากาศนี่มันแปรปรวนจริงๆเลย ได้ข่าวว่า อยู่สุรินทร์บุรีรัมย์นี่โดนถล่มอย่างหนักเลย เมื่อวานนี้เห็นเจ้านนท์กับเจ้าบอยนี่ถึงกับต้องเอาแมคโครดันตูดออกจากบ่อเลยนะครับ ดูจากคลิปของ พี่นนท์ดัมซิ่งนะฮะ โอ้โหดูดิ มืดไปหมดแล้วครับ ฝนตอนนี้น่าจะทั่วนะ ผมก็ไม่รู้ว่าพายุอะไรนะตอนนี้ นี่ใครที่ จะไปทำมาค้าขายเป็นพ่อค้าแม่ค้านี่ก็ลำบากนะครับตอนนี้ ระยะเวลาในการเดินทาง จากผมไปถึง ลูกค้านะครับ ถึงจุดบ้านลูกค้า เอ้ยไม่ใช่ดิ ถึงจุดที่ลูกค้าจอดรถอยู่นี่ น่าจะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะครับผม ก็พอดี ระยะเวลา ใกล้เคียงกับการทำคลิปมาก <laughs> นะฮะ ตอนนี้เราก็จะฝ่าฝนไปนะครับ ซ่อมรถให้ลูกค้านะฮะ โอ้โห ลูกค้าคือพระเจ้า นะครับ โทรมา ผู้หญิงด้วยนะครับ ไปดูดิว่าสวยไหมเยอะ <laughs> โอ้โห ฝนตก แดดออกเราก็สู้ครับ แต่ถ้าเจ้าของรถสวยทำฟรี <laughs> เฮ้ย เมียรู้ไม่ได้นะอย่างเงี้ย <laughs> ไปกันเลยไปกันเลย นี่บรรยากาศฝนตกถนนก็จะโล่งๆอย่างนี้นะครับ วันหยุด โรคระบาดก็เยอะ แต่ว่า ทุกวันนี้นะครับ ใครที่เป็นโควิดอ่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลแล้ว นะครับ เป็นปุ๊บ รักษาไม่ถึง5 วันหายพี่น้องโควิด ตกลงมันโควิดหรือโรคไข้หวัดนี่ไหม นะ เพราะว่า ลูกน้องที่อู่นะครับ ช่างที่อู่ติด แต่ว่า ทำการรักษาโดยการ ไปกักตัวที่โรงแรมนะครับ มีรถพยาบาลมารับไป นะ รักษาอยู่5 วันครับผม5 วัน ครบ5 วันปุ๊บมีการตรวจ แต่เขาตรวจ2 วันตรวจทีนะครับ2 วันตรวจที ผมก็ ดูอาการลูกน้องทุกวัน เสร็จปุ๊บตรวจตรวจตรวจไม่เจอปุ๊บเขาก็ให้กลับบ้านมารักษา กินยาต่อเนื่องนะครับ ยาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ใครที่ ติดเชื้อโควิดนะครับ ผมจะแนะนำนิดนึง นะครับ ยาที่เขาใช้กินนะครับ ในการ ยับยั้งเชื้อโควิดณปัจจุบันนี้มีแค่1นะครับ ฟ้าทลายโจรนะครับผม2นะครับ ยาพารา3นะครับ ยาลดน้ำมูก และยาแก้แพ้ยาแก้ไอนะครับ มีแค่นั้นเองว่าสันว่ามีแค่นั้นเองครับ นะใครที่มีอาการนะครับ เป็นโควิดก็ รักษาเบื้องต้นเลยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าตัวเองจะต้องติดเชื้อแล้วเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องไปพะวง ไม่ต้องไปกังวลนะครับ รักษาง่ายๆนะครับ ซึ่ง ไปโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าให้รักษาตามอาการเหมือนเดิมนะครับ โดยการรับประทานยา เหมือนที่ผมกล่าวมานะเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับนะใครที่เป็นนะฮะ ผมแหย่จมูกจนจมูกบานหมดแล้ว นะก็ปลอดภัยอยู่ครับ ปลอดภัย นะฮะเป็นไม่เป็นเราก็ต้องตรวจร่างกายตัวเองนะครับผม เพราะว่าที่บ้านเป็นอู่สีเนาะ เป็นอู่เพราะมีลูกค้ามีบุคคลภายนอกเข้าออกอยู่ตลอดนะครับ ก็จะตรวจทำการตรวจทุกวันครับ ตื่นเช้ามานี่ก็ต้องแยงจมูกแล้ว เพราะว่า หลังจากที่เราตื่นเช้าเนี่ย มันจะเป็น ร่างกายเรายังไม่มีการรับ อะไรใด ๆ เข้าไปในร่างกายนะครับ มันก็จะตรวจหาเชื้อได้ง่ายนะครับ ก็จะตรวจตอนเช้า ก็จะ เจอหรือไม่เจอแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้มาอยู่กรุงเทพนี่ก็2 วันตรวจที3 วันตรวจที ก็ปลอดภัยดีครับ นะฮะ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับฝนตกแรงมากตอนนี้โอ้ตกลงมาอย่างแรงเลยครับผม ตายแล้ว ดูดิ เอาข้างหน้าผมเกิดอะไรขึ้น ทำไมรถไม่วิ่งเลย ทำไมรถติดแท้ ตอนนี้ผมมาถึงทางที่จะวนไปศาลายาแล้วนะครับแต่ว่า ทำไมรถไม่ขยับเลยอะฝั่งผมอะเนี่ยเลนที่ผมจะไปเนี่ย ชนแล้วบ่ เกิดการชนกันแล้วบ่พี่น้อง ในกรุงเทพนี่ ฝนตกรถติดแล้วก็ชนเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ดูดิทำไมไม่ไปเลยนั่นน่ะ โอ้น่าจะเรียบร้อยแล้ว นู่นน่ะ จอดขวางพวกอยู่นู่นนะครับนู่นคันนู้นเลย โอ้ยตายแล้ว นู่นครับนู่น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 ขยับหน่อยครับขยับหน่อย โอ้รถหมุนเหรอ นู่นไงคันหนึ่ง ท้ายเสียบเข้าไปข้างในนู่น โอ้ชนจริงด้วยชนเสาไฟฟ้า เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆครับ โอ้โหนี่ก็นิสัยเสียจัง ดูดิเขาต่อคิวกันมาดีๆนี่ก็มาแทรกอย่างนี้อีกโอ้ ข้างหน้ายิ่งมีอุบัติเหตุอยู่ด้วย ขับรถนี่โอ้ยตายแล้ว ไม่มีมารยาทเลย เอาไอ้คันนั้นก็ไปผิดทางอีก โหน่าจะชนกับเสาไฟฟ้าเลยครับ โอ้ยแล้วมายังไงนี่เนาะ ชนเสาไฟส่องสว่างครับไฟร่วงลงมาอยู่กลางถนนเลยนะ ตายแล้ว มิตซูบิชิ ไททันตัวใหม่หรือเปล่าหรือว่ารีโว โอ้โห ต้องเรียกประกันนะครับ เขามีประกัน โอ้โหนี่ อุ้ยเหวี่ยงงี้เลยเหรอโอ้รีโวครับรีโวรีโว ยางแตกเลย นี่แหละครับอุบัติเหตุผมถึงบอกว่าต้องระวังนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ยางแตกสองข้างเลย ยางหน้าฝั่งซ้ายแล้วก็ยางหลังฝั่งขวา โอ้ อันตรายครับ เดี๋ยวเราไป หาลูกค้าเราต่อไป ขึ้นสะพานก่อน ตอนนี้ผมก็มาถึง ตลาดศาลายาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ลูกค้าผมอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าอยู่ตรงสตาร์บัค ไหนสตาร์บัคมันอยู่ไหนวะ สตาร์บัคตลาดศาลายา เดี๋ยวนะ คันไหนเนาะทีนี้ เบอร์โทรศัพท์อยู่ในเครื่องนี้ด้วยสิครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน คันไหนนะ เขาบอกว่าจอด รถจอดอยู่ลานจอดนี่แหละ ตรง ใกล้ๆทางเข้า เอ๊ะ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงตลาดศาลายาแล้วฮะ นี่พื้นที่จอดรถก็จะ แน่นถนัดเลย โอ้ ตายแล้ว พี่น้องทำไมรถเยอะอย่างนี้ ดู สำหรับคลิปนี้ผมต้องฝากพี่ๆน้อง FC ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมจะต้องใช้เบอร์โทรศัพท์ เพื่อที่จะโทรหาลูกค้าครับผม เนี่ยลูกค้าอยู่ในแถวๆนี้แหละ แล้วก็สตาร์บัคร้านกาแฟอยู่ฝั่งนู้นครับ ฝั่งมุมสุดของตลาดนะครับ ต้องขอโทษพี่ๆน้อง FC ด้วยครับ ที่ คลิปนี้ต้องขอหยุด stream ก่อนนะครับ อ้าวเวรแล้ว ผมดันจอดขวางทางเขาอีก เดี๋ยวขออนุญาตถอยก่อน ถอย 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 ต้องให้รถออกครับ เราต้องมีมารยาท เราต้องมีมารยาท ห้ามขวาง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ